คลิปนี้เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์เรื่อง Anaconda สอง ภาคแรก เห็นว่ามี Anaconda ภาค reboot เข้าฉาย ซึ่งมันก็ฉีกแนวเป็น Horror Comedy ไปเลย ผมก็เลยหยิบ Anaconda สอง ภาคแรกกลับมาดู แล้วค้นพบว่ามันเต็มไปด้วยข้อมูลแล้วก็ความทรงจำต่างๆ มากมาย ซึ่งวันนี้ในคลิปนี้ผมก็จะขอนำข้อมูลและความทรงจำเหล่านั้นมาแชร์กับทุกคนหน่อยนะครับ Anaconda เป็นภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยสยองขวัญที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กำกับภาพยนตร์โดยหลุยส์โลซา เขียนบทโดยคริส บรูดิก ภาพยนตร์เรื่องนี้มีนักแสดงนำได้แก่ เจโล เจนนิเฟอร์ โลเปส ไอซ์คิวบ์ จอห์น วอย เอริก สโตล โจนาธาน ไฮค์ และโอเวน วิลสัน เป็นภาพยนตร์ร่วมทุนสร้างระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็บราซิล โดยเรื่องราวของมันเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์สารคดีทีมหนึ่งที่ต้องการไปถ่ายเกี่ยวกับชนเผ่าชาวชิริชามะเป็นชนเผ่าพื้นเมืองอเมซอนที่หายสาบสูญไปนานแล้ว และในระหว่างการเดินทางเข้าลุ่มแม่น้ำอเมซอน พวกเขากลับพับกบพอลซาโลน นักล่างูสุดเหลี่ยมที่หลอกพวกเขา และพยายามใช้เรือของทีมถ่ายทำไปจับงู แต่ว่าพวกเขาดันจะเอ๋งูอนาคอนดายักษ์ในตำนาน และโดนมาไล่กินทีละคนสองคนอยู่อย่างนั้น จนสุดท้ายซาโลนก็โดนซอยจุ สองผู้เหลือรอดอย่างแดนนี่และเทอร์รี่ ก็คือไอซ์คิวบ์กับเจนนิเฟอร์โลเปสนั่นแหละ ต่างร่วมมือกันช่วยกำจัดงูยักษ์ตัวนั้นได้สำเร็จ และไปเจอกับชนเผ่าโบราณในที่สุด อันที่จริงผมมาดูหนังเรื่องนี้หลังจากดูหนังภาคสองไปนานแล้วนะ และพบว่าบทหนังมันก็เฉยๆจืดๆแหละ แต่ที่ผมว้าวกับมันมากเลยก็คือหุ่นงูยักษ์ในเรื่องนะครับ เพราะมันทำให้งูดูสมจริง แม้จะเคลื่อนที่เงอะงะไปบ้าง แต่มันดูจริงกว่า ซี จี ไอ แล้วก็ตกใจมากขึ้นไปอีกเมื่อพบว่างูมีเสียงร้อง แถมมันร้องโหยหวนซะด้วย ตัวหนังนั้นแทบไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าในยุคนั้นช่วงที่หนังฉายคนดูรู้สึกกันยังไง เพราะผมก็ไม่ทันเหมือนกัน แต่ว่าผมชอบตัวละครของจอห์นวอยมาก คือตัวละครอย่างซาโลนมันเลวแบบเก๋าๆกวนๆดี สารเลวแบบไม่มีอะไรกั้น แถมดูเป็นตัวร้ายที่เด่นกว่าตัวเอกซะอีกอ่ะ อีกคนที่ชอบก็น่าจะเป็นโอเว่นวิลสันนะ คือในช่วงยุคนั้นนะถ้าพี่แกเล่นหนังสยองขวัญเรื่องไหนอ่ะ ยืนยันได้เลยว่าตุยในเรื่องแน่นอน และแน่นอนว่า Ice Cube กับ Jennifer Lopez ก็มาเป็นพระนางของเรื่อง เพราะว่าสองคนนี้ในยุคนั้นก็ไม่น่าจะมีใครเกินอ่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ของยุคนั้นเลยละมั้ง ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นโดยต้องการเคารพแล้วก็คารวะภาพยนตร์เรื่อง Jaws ของ Steven Spielberg โดยเราจะเห็นได้ว่าตัวหนังมีการใช้หุ่น Animatronics ในการสร้างงูยักษ์ Anaconda ขึ้นมา รวมไปถึงใช้มุมกล้องที่คล้ายคลึงกับ Jaws ในหลายคราว ร่วมกับอย่างหลุยส์โลซ่าก็ได้หยิบเอาตำนานเรื่องจริงของชนเผ่าโบราณที่เคยเคารพบูชางูยักษ์ Anaconda รวมไปถึงนิทานพื้นบ้านของอเมริกาใต้เกี่ยวกับงูชนิดนี้ ตั้งแต่ถูกมองว่าเป็นงูกินคนจนไปถึงถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าโดยชนเผ่าพื้นเมือง ก็เอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มา develop เป็นบทภาพยนตร์ โดยตัวหนังเปิดตัวที่อันดับหนึ่งด้วยรายได้ สิบหกจุดหก ล้านดอลลาร์ในช่วงสุดสัปดาห์แรก แล้วก็ยังคงอยู่ในอันดับสูงสุดตลอดสัปดาห์ รวมถึงสัปดาห์ถัดไปด้วย โดยรวมแล้ว Anaconda ทำรายได้ทั่วโลกไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณเพียงแค่ สี่สิบห้า ล้านเท่านั้น ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในแง่รายได้อยู่ แต่กลับโดนสับเละด้านคำวิจารณ์ และยังได้รางวัลหนังยอดแย่ในหลายเวทีอีกด้วย แต่ไม่ว่ายังไง Anaconda ก็กลายเป็นภาพยนตร์คลาสสิกที่ได้รับความนิยมในยุค เก้าสิบ เป็นตำนานภาพยนตร์งูยักษ์ที่กรุยทางให้หนังงูรุ่นน้องอีกมากมาย และนี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กน้อยของภาพยนตร์เรื่อง Anaconda ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ หนึ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ถ่ายทำกันในสาธารณรัฐโดมินิกันตามเนื้อเรื่อง ฉากตามลุ่มแม่น้ำส่วนใหญ่ถ่ายทำกันที่บราซิลนั่นแหละ ส่วนที่เหลือถ่ายทำกันที่สวนพฤกษศาสตร์ในลอสแองเจลิส และการถ่ายทำในป่าอเมซอนก็ต้องหยุดชะงักเป็นระยะระยะ เนื่องจากนักแสดงหลายคนกลัวงูจนร้องเจี๊ยกกันเลย สอง งู Anaconda เขียว ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของงูที่ปรากฏในเรื่อง เป็นงูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกา และยาวเป็นอันดับสองของโลกในความเป็นจริงงู Anaconda จะมีรูม่านตาที่เป็นทรงกลม แต่ในภาพยนตร์จะมีรูม่านตาเฉียง คล้ายกับฉลามในภาพยนตร์เรื่อง Jaws ที่มีดวงตาสีดำตลอดทั้งเรื่อง เพื่อให้ฉลามดูชั่วร้ายเช่นกัน สาม ในภาพยนตร์เราจะเห็นงู Anaconda ออกล่าเหยื่อในเวลากลางวันแสกๆ และสามารถเคลื่อนไหวได้จากน้ำขึ้นบกได้อย่างรวดเร็ว แต่ในความเป็นจริงงู Anaconda เขียวว่ามันเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืน และใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ พวกมันว่ายน้ำเร็วมากแต่เคลื่อนไหวบนบกได้ค่อนข้างช้าและก็เทอะทะ สี่ เสียงกรีดร้องสุดแปลกหูของงู Anaconda ในเรื่องนั้น ให้เสียงโดยนักแสดงนามว่าแฟรงค์เวลเกอร์ ซึ่งเป็นที่รู้จักในการให้เสียงพากย์เป็นสกูบี้ดูและเฟรดโจนในการ์ตูนเรื่องสกูบี้ดู ห้า งูขนาดใหญ่สองตัวที่เราเห็นในภาพยนตร์นั้น แท้จริงแล้วเป็นหุ่นยนต์ animatronics ตัวหนึ่งมีชื่อว่า Queen ที่แปลว่าราชินี ยาว สี่สิบ ฟุต หนัก ห้าพัน ปอนด์ และอีกตัวหนึ่งมีชื่อว่า Warrior ที่แปลว่านักรบ ยาว ยี่สิบห้า ฟุต หนัก หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ การเคลื่อนไหวของหุ่น animatronics Anaconda นั้น อิงมาจากท่าทางการเคลื่อนไหวของงูเหล่านี้ ขณะที่มันล่าเหยื่อหรือเคลื่อนที่ เพราะทีมงานต้องการให้หุ่นยนต์นั้นเคลื่อนไหวให้ใกล้เคียงกับงูตัวจริงมากที่สุด คือส่วนใหญ่ในหนังงูมันเป็นหุ่นแหละ แต่ก็จะมีบางฉากหรือบางช็อตที่เป็น ซี จี ไอ ซึ่งการสร้างภาพด้วย ซี จี ไอ สำหรับงู Anaconda นั้น มีค่าใช้จ่ายมากถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ต่อวินาที หก ลูกชายของ Ice Cube ได้เล่าว่างู animatronic ที่ใช้ในหนังนั้นตัวใหญ่มาก มันชอบอาละวาดโยนสิ่งของไปทั่ว และชอบทำลายอาหารในกองถ่ายด้วย รวมไปถึงสีหน้าของนักแสดงที่ต้องเล่นกับงูตัวนั้น ก็คือสีหน้าแห่งความกลัวจริงๆ ไม่ได้เสแสร้งแต่อย่างใด เจ็ด หลังจากถ่ายทำเสร็จ หุ่น animatronic งู Anaconda ถูกนำมาจัดแสดงที่สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งแคลิฟอร์เนียในซานฟรานซิสโก ส่วนหางของหุ่นยนต์ถูกลอกออก เผยให้เห็นโครงสร้างของกระดูกของงูและกลไกภายในของหุ่นยนต์ แปด ในหนังเราจะได้เห็นฉากที่มีงู Anaconda จริงๆเพียงแค่สองฉาก ฉากแรกก็คือตอนที่เหล่าตัวละครระเบิดสิ่งกีดขวางที่กั้นแม่น้ำ ซึ่งหลังจากระเบิดงูหลายตัวก็ตกลงมาที่เรือ พวกนั้นแหละก็คืองู Anaconda เขียว รวมไปถึงมีงูเหลือม ซึ่งเป็นงูอีกชนิดที่ใหญ่ที่สุดในป่าฝนอเมซอนอีกด้วย ฉากที่สองคือตอนที่เทอร์รี่เข้าไปในรังของ Anaconda ซึ่งงูที่อยู่ในฉากนั้นก็เป็นงู Anaconda เขียวจริงๆ เก้า งู Anaconda ในหนังล่ามนุษย์กินได้อย่างโคตรชิล แต่ในความเป็นจริง งู Anaconda ที่ใหญ่ขนาดนั้นอาจล่าสัตว์ขนาดใหญ่ได้เช่นกัน แต่จะเป็นพวกสมเสร็จกวางหรือคาปิบาร่า หรือว่าพวกจระเข้บางชนิดเท่านั้น พวกมันแทบไม่เคยล่ามนุษย์เป็นเหยื่อเลย สิบ หลังจากถ่ายทำเสร็จสิ้น นักแสดงนำตัวร้ายสุดโดดเด่นอย่างจอห์นวอย ขอลิงที่เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากที่ในเรื่องเขาใช้เป็นเหยื่อล่อ Anaconda ไปเก็บเอาไว้ ก็ไม่รู้ทำไมจะต้องอยากได้ แต่เขาก็ยังเก็บมันไว้จนถึงทุกวันนี้ และเขาเองก็ enjoy มากๆกับบทบาทตัวร้ายตัวนี้ สิบสอง ตัวหนังได้รับรางวัล Razzie Awards หรือภาพยนตร์สุดห่วยแตกประจำปี และได้รับคำวิจารณ์ในเชิงลบมากมายถล่มทลายมหาศาล แต่หนังนั้นกลับประสบความสำเร็จด้านรายได้และโด่งดังอยู่พอสมควร Anacondas: The Hunt for the Blood Orchid เป็นภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยสยองขวัญสัญชาติอเมริกันที่ออกฉายในปี สองพันสี่ กำกับภาพยนตร์โดย Dwight H. Little นำแสดงโดยจอห์นนี่ เมสเนอร์ เคดี้ สติกแลนด์ แมทธิว มาสเดน เซลลี่ ริชาร์ดสัน นิโคลัส กอนซาเลส และมอริส เซสนัท โดยตัวหนังจะเล่าเรื่องราวของทีมวิจัยทีมหนึ่งที่ค้นพบกล้วยไม้สีเลือดที่มีคุณสมบัติในการนำมาใช้เป็นยาอายุวัฒนะให้กับมนุษยชาติได้ โดยกล้วยไม้เนี่ยจะบานแค่หนึ่งครั้งในเจ็ดปีเท่านั้น ฉะนั้นตอนนี้พวกเขามีเวลาอีกแค่ไม่กี่วันก่อนที่จะหมดรอบนั้น พวกเขาจึงหาเรือและเดินทางไปยังเกาะเบอร์เนียว ซึ่งเป็นเกาะเขตร้อนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นั่นพวกเขาพบกับอุบัติเหตุเรือสไลด์ลงน้ำตก ก่อนที่พวกเขาจะได้พับกบงูยักษ์ Anaconda เจ้าถิ่น ซึ่งได้รู้อีกว่าพวกมันมีกันเป็นฝูง เพราะตอนนี้คือช่วงผสมพันธุ์ของมัน พวกเขาพยายามเอาตัวรอดและหาทางกลับบ้าน พร้อมกับโดนซอยจุ๊ไปทีละคนสองคน จนกระทั่งเหลือผู้รอดชีวิตได้แก่บิล แซม โคล และเกล ที่ต้องต่อสู้กับฝูง Anaconda และรอดชีวิตไปกันได้ จบแล้ว นี่เล่าแบบย่อมากๆเลย ถ้าใครอยากดูในเรื่องเต็มๆก็เชิญชมที่ Netflix โลด ผมไม่รู้ว่าใครจะรู้สึกยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะ แต่นี่คือหนังสัตว์เขมือบคนในความทรงจำของผมเลย คือผมจำได้ว่าตอนนั้นหนังเรื่องเนี้ยช่วงที่มันเข้าฉายที่ไทยอ่ะคือมันยิ่งใหญ่มาก มีป้าย มีโปสเตอร์ มีรูปของ Anaconda เต็มไปหมด แล้วตอนนั้นผมก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ชอบงูมาก ผมเลยตื่นเต้นกับการมีอยู่ของหนังเรื่องนี้มากๆเลย แล้วมันก็ดูเป็นหนังงูที่ดูจริงจังมาก ดูน่ากลัว ดูอันตรายไปหมดเลย แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เด็กที่จะงองแงแล้วพ่อแม่พาไปดูหนังในโรง หรือว่าไม่ได้โตมากพอที่จะขอไปดูเอง ผมก็เลยต้องรอหนังเรื่องนี้ลงแผ่นซีดี ซึ่งตอนนั้นกว่าหนังเรื่องนึงจะลงแผ่นอ่ะคือแบบต้องรอหลายเดือนมากอ่ะ ผมก็เลยแอบไปซื้อแผ่นผีตามตลาดนัดมาดู ตอนนั้นคือเด็กมากจนไม่รู้ว่าอะไรผิดถูก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการแอบถ่ายในโรงแล้วเอามาอัดลงแผ่นอ่ะมันผิด รู้แค่ว่ามี Anaconda สอง ที่กำลังเข้าโรงวางขายเป็นแผ่นแล้วก็เลยซื้อมาดู แล้วก็คือภาพไม่ชัดเสียงก็ไม่ชัดอะไรเลย แต่ก็คือมาแก้มือตอนแผ่นแท้ออก ซึ่งไอ้ Anaconda สอง เนี่ยผมมองว่ามันคือหนังผจญภัยสยองขวัญที่ตรง taste ตรงจริตผมมากที่สุดและ แม้หนังมันจะใช้เวลาปูค่อนข้างนาน กว่าจะเข้าประเด็น กว่าจะแนะนำตัวละคร กว่าจะหาเรือ กว่าจะล่องเรือแม่งเจอจระเข้กันอีก แล้วไหนจะมีลิงจ๋อของกัปตันบาบอสซ่าอีก กว่าจะเจอ Anaconda จริงๆก็เกือบครึ่งเรื่องแล้ว แต่ก็พูดตรงๆว่าฉากที่ Anaconda จู่โจมตัวละครครั้งแรกอ่ะมันโคตรจะ iconic แล้วก็น่ากลัวเลย ฉากที่มันเป็นภาพ top view ที่เห็นบึงน้ำแล้วก็ข้างล่างมี Anaconda ยักษ์อยู่ท่ามกลางตัวละครอ่ะ ฉากนั้นฉากเดียวทำมาผมจำฝังใจแล้วก็ไม่กล้าลงไปเล่นในบึงน้ำแบบนั้นอีกเลยตลอดชีวิต และหลังจากนั้นหนังมันก็จัดเต็มอยู่แหละทั้งเรื่องของการผจญภัยเอาชีวิตรอดในป่า ฉาก service Anaconda ยักษ์ต่างๆมากมาย แล้วก็อีกจุดที่ทำให้ผมชอบหนังภาคนี้มากก็คือตัวละครทุกตัวมันดูมีสีสันดี เออไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่ว่าพอเวลาคนกลุ่มนี้มันอยู่ด้วยกันมันดูหลากหลายดี มันมีตัวเอกสุดกล้าหาญนางเอกสุดสวย วัยรุ่นสุดเก่งปากแซบมีชายเอเชียพูดน้อยแต่เก่งจำชื่อไม่ได้แต่ว่าคนนี้คนดูน่าจะเชียร์เยอะผมคิดว่านะ มีตัวละครเนิร์ดเนิร์ดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวละครที่มันเห็นแก่ตัวจนขึ้นสมองฆ่าได้ทุกคนเพื่อเป้าหมายของตัวเอง นั่นแหละ ฟังดูเหมือนหนังจะออกธรรมดา บทอาจจะ cliché จนแทบอ้วกแตกด้วยซ้ำแต่ว่าในมุมผมที่ไม่ได้ต้องการเนื้อเรื่องระดับเทพเจ้าอะไร แต่ขอแค่หนังผจญภัย แล้วก็งูยักษ์ที่ดุหน่อยๆก็พอแล้ว ซึ่ง Anaconda สองเนี่ยก็ตอบโจทย์ผมในเรื่องนั้นมาก เอาจริงผมหยิบกลับมาดูอีกครั้งก็ยัง enjoy กับมันอยู่เหมือนเดิมในทุกรอบนะครับ แต่ก็ไม่รู้ทำไมเพื่อนผมหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยไม่มีใครชอบเรื่องนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างเนาะ ซึ่งหนังเรื่องเนี้ยก็ทำรายได้ทั่วโลกไป เจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง ยี่สิบห้า ล้าน ซึ่งถือว่าเจ็บหนักพอสมควรแล้วก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้แล้วกัน รวมไปถึงโดนสับเละจากนักวิจารณ์อีกด้วย ก่อนที่มันจะมีภาคต่อตามมาซึ่งกลายเป็นหนังฉายลงแผ่นไปซะเฉยเลย และนี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กน้อยของภาพยนตร์เรื่อง Anaconda สอง ที่ฉายในปี สองพันสี่ นะครับ หนึ่ง ภาคต่อเนี่ยพยายามอธิบายเพิ่มเติมเรื่องราวจากภาคก่อน โดยให้เหตุผลว่าทำไม Anaconda เขียวถึงมีขนาดใหญ่โตขนาดนั้น ซึ่งในเรื่องนั้นน่ะกล้วยไม้สีเลือดเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารของพวกมัน ทำให้พวกมันตัวโต มีอายุที่ยืนยาว แล้วก็ตัวใหญ่อย่างกับยักษ์ สอง แม้ภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ได้ล้มเหลวอะไรขนาดนั้น แต่ก็ทำรายได้ต่ำกว่าที่คาดไว้มาก และได้รับคำวิจารณ์แบบสับเละเป็นโจ๊ก ส่งผลให้เส้นทางการกำกับภาพยนตร์ของ Dwight H. Little ต้องหยุดชะงัก และเขาต้องหันไปทำงานด้านโทรทัศน์เท่านั้น โดยไม่ได้กลับมากำกับภาพยนตร์อีกเลย จนกระทั่งถึงเรื่อง Taken ที่ออกฉายในปี สองพันสิบ สาม ในภาพยนตร์มีการอธิบายว่ากล้วยไม้สีเลือดจะผลิบานทุก เจ็ด ปี และตัวหนังดำเนินเรื่องในปี สองพันสี่ ดังนั้นกล้วยไม้จึงบานครั้งล่าสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีเดียวกับเหตุการณ์ที่หนังภาคแรกเกิดขึ้น สี่ ในภาพยนตร์มีการบอกว่างู Anaconda เขียวอยู่ในเกาะเบอร์เนียว แต่ในความเป็นจริงแล้วงู Anaconda เขียวไม่ใช่สายพันธุ์ที่พบในเกาะเบอร์เนียว พวกมันจะถูกพบมากที่สุดแถบเวเนซุเอลา บราซิล แล้วก็อาจจะเป็นเปรู ในบอร์เนียวสัตว์ที่ใกล้เคียงกับงู Anaconda เขียวมากที่สุดก็คืองูหลาม ห้า ดอกไม้ที่เป็นชื่อเรื่องอย่างกล้วยไม้สีเลือดนั้นมีอยู่จริง แต่ไม่มีฤทธิ์ทำให้เป็นอมตะอย่างในหนังหลอกหน้าหนูหนู หก ตอนที่จับแมงมุมหินได้ ตัวละครพูดชื่อมันว่าลาบาลาบาบาทู ซึ่งเป็นภาษาอินโดนีเซียแปลว่าแมงมุมหิน ที่จริงแล้วแมงมุมหินนั้นไม่มีอยู่จริง ในฉากนั้นใช้แมงมุมพันธุ์อื่น ซึ่งมันก็มีพิษ และถึงแม้พิษของมันจะเป็นอันตรายกับชีวิตของมนุษย์ได้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เป็นอัมพาตจริงๆ สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะว่าหรือไม่ชอบยังไงก็ตาม Anaconda ก็ยังถือเป็นภาพยนตร์สัตว์เขมือบคนผจญภัย ที่ดูสนุก น่ากลัว สามารถสร้างภาพจำให้กับงูชนิดนี้ ว่ามันรวดเร็ว อันตรายและน่ากลัวมากแค่ไหน ทั้งๆที่น้องน่ารักบ้องแบ๊วตุ๊ต๊ะจะตาย ถือว่าการมาของ Anaconda สองภาคแรกประสบความสำเร็จ ในแง่ของการสร้างภาพลักษณ์แบบนั้น เหมือนกับที่จอร์จเคยทำกับฉลามขาวมาแล้ว รวมไปถึงอาจทำให้ใครหลายคนกลัวการเข้าป่าและลงน้ำลึกไปตลอดชีวิตอีกด้วย ก็คือผมเองนั่นแหละ ซึ่งหนังทั้งสองภาคนั้นก็มีฉายใน Netflix ถ้าใครอยากทำการบ้านก่อนไปดูหนังภาคใหม่ก็อัญเชิญนะครับ ที่จริงอ่ะมันจะมีหนังภาคต่ออีก สอง ภาคนะ ก็คือ Anaconda สาม Offspring และก็ Anaconda Trail of Blood ซึ่งมันทำออกมาได้เป็นหนังเกรดต่ำมากจนแทบจะกลายเป็นการดูการ์ตูนตลกไปเลยอ่ะ ซึ่งผมขอดูหนังสองเรื่องนั้นแค่รอบเดียวพอในชีวิตนี้ แล้วก็ไม่อยากจะดูอีกแล้ว แล้วก็ถ้าผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไปหรือเพื่อนๆมีความทรงจำยังไงเกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าหากทุกคนอยากติดตามข้อมูลของหนังสยองขวัญที่น่าสนใจ ซึ่งกำลังเตรียมเข้ามาให้ทุกคนได้เสพกันอย่างต่อเนื่องก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็ปุ่มติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อะไรมีขึ้นมาก็กดมันให้หมดนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel กับ Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ